ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีกับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันด้วยนะครับพบรายการ DEAD IN GAMER กับผมเดชก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Naruto X Boruto Ninja Voltage กันด้วยนะครับ สำหรับของเนื้อหาในคลิปนี้ครับจะมาสรุปในส่วนตัวอัปเดต patch นะครับผม All-Out Mission Number 33 นะครับผมเป็นในส่วนตัว patch สุดท้ายของเดือนกุมภาพันธ์ปี 2024 นะครับผมแล้วก็เป็น patch ที่มีการอัปเดตรูปแบบใหม่อะไรหลายอย่างเหมือนกันนะครับผมอย่างแรกก็คือมันเป็น patch ที่ทำให้เราสรุปตัวของรูปแบบแต่ละเดือนของปี 2024 ได้ ผมขออภัยแล้วกันที่ผมพูดผิด คือปี 2024 นะครับผมนะ ก็คือ 1 ครับผม ในตัวของ All Out ตัวนี้มีตัวของตู้สุ่มใหม่มาเป็นตัวละครประจำโบนัสอีเวนต์นะครับผม Rival นะครับผมก็เป็นในส่วนตัวเดอิดระรีคิด 8 ดาวประจำ All Out ของเดือนนี้นะครับผมนั่นหมายความว่าในแต่ละเดือนจะมีตู้กาชาทั้งหมด 3 ตู้ครับผม 1 ตู้เนี่ยครับสุ่มก็คือการันตีอยู่ที่ 2,750 เพชรเหมือนกันทุกตู้เลยนะครับผมแล้วก็ rate ออกการันตี 5 ดาว 2 รอบด้วย หรือก็คือโอกาสที่คุณจะได้ Limit Break และ ulti ก่อนการันตีคือเกิน 50%นะครับผม เพราะฉะนั้นก็คือในเมื่อก่อนนะครับเราสุ่มตู้หนึ่งเนี่ยนะครับสำหรับ round up จะอยู่ที่ 2,750 เพชรนะครับผมส่วนตัวของตีบอสนะครับผมของแซมเนี่ยจะอยู่ที่ 3,300 เพชรการันตี 1 ตัว 2 ตัวการันตีก็คือ 6,600 นะครับผม แล้วถ้าเกิดรวมกันมันก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ครับ 8,800 ใช่ไหมครับผม 8,600 8,700นี่แหละประมาณเนี้ยครับผมก็คือมันใช้เยอะมากครับในเดือนหนึ่งครับผม แต่อันนี้ก็คือ 3 ตู้นะครับ ตู้ละ 2,750 เพชรนะครับ ตีรวมกันก็คือเดือนหนึ่งนะครับผมก็คือตีไปกลมๆคือ 7,500 เพชรนะครับ ถูกลงมาประมาณ 1,500 นะครับหรือเกือบ 2,000 เลย ทีนี้ไม่ใช่แค่นั้นครับผม คุณไม่จำเป็นต้องสุ่มทั้ง 3 ตัวครับ คุณสามารถโฟกัสได้เลยว่า คุณต้องการสุ่มใคร เลือกใคร และต้องการปั้นใครให้สุดนะครับ ต้องการ Limit Break ใครให้สุด ต้องการ ulti ใครให้สุดนะครับผม คุณสามารถสุ่มตัวนั้นโดยที่ไม่ต้องไปแย่ง rate กับตัวอื่น ในตู้อื่นได้เลยนะครับผม แล้วก็เป็น 8 ดาวด้วย ตัวของตรงนี้นะครับทำให้เรา confirm ได้อย่างหนึ่งก็คือ Limit Break Level 15 ของตัวละครในปีนี้นะครับจะมีความสามารถเหมือนกันตามสีตัวละคร ซึ่งของเดดาระเหมือนกันกับตัวของนารูโตะ The Last ความสามารถเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ ก็คือมีตัวของ Illusion Rate Heal Plus แล้วก็ตัวของการลบล้าง damage ขณะกดใช้งานสกิล ในปัจจุบันตอนนี้ulti ทะลุอมตะนะครับไม่สามารถฆ่าตัวของ Limit Break เดอิดาระบวก 3 ได้ขณะกดใช้งาน ติดอย่างเดียวก็คือ ถ้าเกิดเป็นตัวของบาริออนนะครับต้องเป็น ulti ที่มีแอนิเมชันนานนะครับถึงจะสามารถฆ่า Limit Break เดอิดาระได้ เช่น ตัวของ ulti โอบิโตะสถิตล่าง10หาง ตัวของ ulti บาริออนนะครับโดดทั้ง map อะไรเงี้ยครับผมต้องเป็น ulti ที่ 1 มีแอนิเมชันที่นานมากครับผมสัก 5-6 วิขึ้นไปเนี่ยจะพอดีกับตัวของแอนิเมชัน Limit Break เดอิดาระนะครับผมก็คือตัวของระยะ buff ของตัวสกิลตัวเนี้ยครับผมมันจะทำงานพร้อมกันกับแอนิเมชันสกิลตัวของตัวเดลัสขณะที่พุ่งไปต่อยนะครับผมตัวเองจะไม่ได้รับ damage เดดาระเนี่ยมันลำ Limit Break นานมากครับผมตัวนี้มันเลยทำให้ตัวของเดดาระนะครับผมจะไม่ได้รับ damage ขณะที่ยังลำ Limit Break อยู่ ก็คือที่เรียกว่า 4-5 วิหรือ 3-4 วิโดยประมาณนะครับผมเนาะตัวของตู้สุ่มก็อย่างที่ผมได้บอกครับว่ารูปแบบการสุ่มจะเหมือนกันเลยนะครับก็คือการันตีอยู่ที่ 2,750 เพชรนะครับผมและมีโอกาสที่คุณจะสุ่มออกก่อนจะถึงการันตีด้วยซ้ำนะครับเพราะว่ามันการันตีออก 5 ดาว 2 step นะครับผมนะ โอเคตามนั้นนะครับผมต้องบอกว่าสำหรับคนที่จะถามว่าควรสุ่มเดดาระไหมอย่างที่ผมบอกก็คือมันเป็นตัวละครโบนัสอีเวนต์นะครับผมในเรื่องของตัวการเป็นตัว DPS บุกบ้านผมต้องบอกว่าเดดาระยังมีจุดอ่อนที่ค่อนข้างเยอะนะครับผมอย่างแรกก็คือหลักๆคือ ulti เป็นเรื่องของตัวอมตะนะครับผมไม่มีตายเกิดกับลบล้าง damage นะครับผมแต่ว่ามันเป็น full area นะครับผมเลยน่าสนใจตรงนี้นิดนึง ก็ ต้องบอกงี้ว่า ถ้าเกิดใครต้องการสุ่มมาดันบ้านผมจะบอกว่ามันไม่สามารถไปได้สุดขนาดนั้นนะครับผมมันยังค่อนข้างอ่อนกว่าตัวของโมโมชิกิด้วยซ้ำในเรื่องของการจะจบโกคุนินนะครับผม เพราะฉะนั้นเดดาระเป็นตัวละคร DPS Damage เคลียร์กิจกรรมเป็นหลักนะครับผมจะเป็นตัวละครที่สำคัญมากในการตีบอสหรือเคลียร์อีเวนต์ในอนาคตนะครับมันก็เหมือนกับบาริออนที่เราสุ่มมามันไม่ใช่ 8 ดาวด้วยซ้ำครับแต่ว่ามันเป็นตัวละครที่สามารถจบโบนัสอีเวนต์ใหญ่ได้ 2-3 อีเวนต์เลยโดยที่ตัว 8 ดาวยังทำไม่ได้ครับผมอย่างเดอะลัสยังจบไม่ได้แต่บาริออนจบได้เงี้ยครับผมเดดาระจะเป็นตัวละคร DPS เคลียร์กิจกรรมที่สำคัญมากในอนาคตนะครับผมเพราะฉะนั้นต้องย้ำว่าคนที่จะสุ่มเดดาระคือคนที่ต้องการตัว DPS เคลียร์กิจกรรมเท่านั้นนะครับผมถ้าคุณมีตัวบุกบ้านอยู่แล้วอย่างเดอะลาสหรือไฟนอลข้ามได้เลยถ้าคุณต้องการตัวกันบ้านเดดาระไม่ได้ตอบโจทย์ขนาดนั้นนะครับผมนางาโตะยังกันบ้านดีกว่าเพราะงั้นเดดาระสำหรับคนที่ต้องการเล่นกิจกรรมเท่านั้นแล้วก็เป็นตัวละครที่ใช้ตีบอสของ All Out รอบนี้ง่ายสุดด้วยนะครับผมเพราะว่า damage มันแรงมันมีโบนัสนะครับผม All Out Mission Number 33 อัปเดตใหม่ครับผมก็คือเพิ่มระดับ rank US ขึ้นมานะครับผมซึ่งไม่รู้ว่ามันย่อมาจากอะไรแต่ผมเดาว่า Ultimate Super แล้วกันนะครับผมหรือ อะไรก็แล้วแต่นะครับผมนะตัวของรูปแบบนะครับผมก็คือปรับเป็น 7 step นะครับผมแบบถาวรแล้ว แล้วก็มีการแจกของรางวัลพิเศษใหม่ๆด้วย ตัวละครของตัว All Out จะเป็นตัวของคือตัวละครโบนัส All Out ก็จะได้ของพิเศษจาก All Out เลยนะครับผมก็คือจะไม่มีการซื้อของจาก Round Up นะครับคุณต้อง เอาตัวของตัวต้องบอกว่าคุณอยากได้อุปกรณ์นินจาประจำตัวเดดาระคุณจำเป็นต้องเคลียร์ All Out ให้จบนะครับแล้วก็ถ้าเกิดคุณอยากได้อุปกรณ์นินจา7 ดาวประจำตัวเดดาระคุณจำเป็นต้องเคลียร์ให้ได้ระดับสูงสุดนะครับผม เดี๋ยวจะพาไปดูของรางวัลแล้วกันโอเคอย่างแรกนะผมก็คือโบนัสเป็นในส่วนตัวท้าย skill กับ Utility แล้วก็ตัวของโบนัสพิเศษก็คือ stage 5 6 7 นะครับผม แล้วก็ทีนี้ตัวของการ์ดแจกฟรีนะครับผมก็เป็นในส่วนตัวภาคโบรูโตะนะครับผมตัวละครลุงคนนี้ผมลืมชื่อเหมือนกันนะแต่ก็คือเป็นหนึ่งในผู้ที่รอดจากภาคสงครามโลกนินจาของนารูโตะนะเป็นหนึ่งในคนที่อยู่ในส่วนของศูนย์ การสื่อสารนะครับผมที่ พ่อของตัวชิกามารุอยู่ถ้าใครจำได้นะครับในตัวของภาคนารูโตะเนี่ยตอนที่10หางมันยิงบอลออกไปรอบแรกนะครับผมมันยิงไปที่ฝ่ายหน่วยสื่อสารนะครับผมแล้วก็พ่อชิกามารุก็ตายตอนนั้นแต่ว่า <coughs> ลุงคนนี้แกรอดนะครับผมเป็นของฝั่งแคว้นหมอกนะถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะก็มาพันภาคโบนะครับผมก็เป็นตัวเปิดเข้าสู่ภาคคาระนะครับผมเลยคิดว่าน่าจะเริ่มแล้วนะครับผมเกมน่าจะมีการเปรยเข้าสู่ตัวของตัวละครภาคคาระที่น่าจะมาหลัง 6.5 ปีก็ต้องรอติดตามกันว่าหลัง 6.5 ปีหรือว่าในเดือนต่อๆไปเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องตัวละครในเกมมากน้อยแค่ไหนนะ ก็ประมาณนั้นก็เป็นการแจกฟรีนะครับ6ดาวสาย ATK เพราะงั้นก็คือ spoil ว่าเดือนหน้าตัวละครที่จะมาเป็นตัว Round Up ก็น่าจะมีตัวละครสีแดงหรือไม่ก็คือหนึ่งในตัวละครของเดือนหน้าจะต้องเป็นตัวละครสีแดงตัวหนึ่งก็เลยคิดว่าน่าจะไม่พ้นโบรูโตะ vs โมโมชิกิน่าจะเป็น Round Up เดือนหน้าผมเดานะ <coughs> ก็ของยังแจกเหมือนเดิมครับมีแท็กมีเมดอนตัวก็หินอัพนะครับผมแล้วก็เหรียญนู่นนี่นั่นแต่ว่ามันจะมีความพิเศษเพิ่มขึ้นมาครับในส่วนตัวระดับ US ด้วยโบนัส special ในการตีบอสแล้วก็ตัวของการเคลียร์ที่ง่ายก็คือตัวของเดดาระนะครับผมแล้วก็ตัวของนางาโตะนะซึ่งโมโมชิกิไม่ใช่ choice แนะนำที่เขาให้ในส่วนตัวอีเวนต์นี้น่าสงสารนะครับผมแต่เป็นตัวโบนัสที่ใช้เล่นได้นะครับผมของเราที่แจกในตัวของรูปแบบใหม่นะครับผมของตัว Rank US นะครับจะมีเขียนตามนี้เลยแล้วก็จะมีในส่วนของตัวอุปกรณ์นินจา7ดาวที่แจกระดับ Rank US ด้วยนะครับผมนะก็โอเคเป็นอุปกรณ์นินจา7ดาวประจำตัวของเดอิดาระนะครับผมซึ่งคิดว่าเดอิดาระอาจจะ re-kit ในตัวของ8ดาวรอบนี้เป็นรอบสุดท้ายแล้วก่อนที่จะไปสู่ในส่วนตัวร่างสัมภเวสีที่จะมาในอนาคตนะครับผมนะโอเคอีเวนต์มีเวลาจะ7วันนะครับรีบเล่นนะนับตั้งแต่วันที่ผมลงคลิปนะครับผม โอเคเดี๋ยวขอไปดูตู้สุ่มแป๊บหนึ่งนะครับผมตู้สุ่มก็อย่างที่ผมบอกก็คือการันตีอยู่ที่ 2,750 เพชรแล้วก็ถ้าใครที่ไม่ได้ต้องการตัวละครเคลียร์กิจกรรมหรืออีเวนต์นะครับผมไม่จำเป็นต้องสุ่มเดดาระถ้าเกิดคุณบอกว่าผมอยากสุ่มมาบุกบ้านนะครับเดดาระไม่ได้มีความสามารถสูงระดับนั้นนะครับผมต้องตอบตรงนี้ว่า ulti เดดาระเป็นเรื่องของตัวการได้อมตะ 15 วิ ถึงตัวเดดาระจะมีเรื่องของตัวหลบเทพ EVA Heal Plus นะครับกับตัวของการลบล้าง damage ขณะกดใช้งาน skill แต่ถ้าเกิดว่าต้องยืนวัดนานๆ ยืน fight นานๆเดดาระค่อนข้างเสียเปรียบนะครับผมนะถ้าเกิดยิ่งโดนลุมด้วยนะครับก็ค่อนข้างจะเสียเปรียบค่อนข้างหนักมากๆ แต่ว่าถ้าเกิดได้ ulti แล้วก็ได้เปิดก่อนเนี่ยเดดาระเป็นตัวละครที่สามารถที่จะรีด damage ในการเคลียร์ศัตรูได้ค่อนข้างไวในการไปจบบ้านอ่ะถ้าเกิดเดดาระสามารถเปิดได้ก่อนนะครับแล้วก็สามารถจัดการศัตรูได้ในการ ulti แล้วก็ skill รอบเดียวนะครับผมชนะได้ไม่มีปัญหาแต่ว่าถ้าเกิดแพ้ fight เจอกาละเจอตัวของพวกตัวละคร sup อมตะจังหวะแรกดีๆครับผม เดดาระมีโอกาส รอดยากมากเพราะว่ามันเป็น buff อมตะไม่ใช่ลบล้าง damage แต่ข้อดีคือเดดาระมีเรื่องของตัวการต้าน knockback นะครับผมสามารถที่จะ กด limit break ได้รัวๆโดยที่ไม่โดนขัดก็มันมีหลายส่วนทดแทนกันแต่ผมจะบอกงี้กันว่า มันเป็นตัวละครที่เก่งแต่ประสิทธิภาพการบุกบ้านของมันนะครับผมยังเทียบกับโมโมชิกิได้ค่อนข้างน้อยเพราะว่าโมโมเรื่องของการ save จะค่อนข้างดีกว่าเอางี้กันก็ ถ้าคนอยากสุ่ม ผมแนะนำว่าสุ่มสำหรับคนที่ต้องการเคลียร์กิจกรรม หรือคนเคลียร์อีเวนต์มากกว่า ถ้าอยากได้ตัวบุกบ้านนะครับผมไปโฟกัสตัวที่มันเป็น DPS บุกบ้าน meta ดีกว่านะครับผม ประมาณนั้นโอเค ทีนี้ไปที่ตัวของกิจกรรมกัน All Mission ครับผมนะ ก็มี7 stage ตามที่ผมบอกไป แล้วก็ตัวของ rank ครับมีการอัพระดับขึ้นมา เมื่อก่อนมันตันอยู่ที่4ล้าน3นะครับผม ก็ในตัวของ All Out รอบที่แล้วของตัว 6 ปี part สุดท้ายนะครับผมได้บอกไปแล้วว่าเราเคลียร์กันไม่ complete อ่ะไม่ full complete อ่ะมันก็ยังได้ 3S นะครับ เราคิดว่ามันน่าจะมี rank ใหม่ขึ้นมา มันก็มีขึ้นมาครับ เป็นในส่วนตัว rank 8 ดาวนะครับผมของตัว US นะครับผม ซึ่งก็จะมี tag ใหม่ด้วย tag รุ้งนะครับผมนะ ก็ได้เพชรกับตัวของรางวัลเนี่ยต้องบอกว่าเพชรได้เท่าเดิม ส่วนตัวของรางวัลเพิ่มเติมนะครับ มีการอัพขึ้นมาให้ประมาณ 10-20% เช่นเหรียญนะครับจากได้ 4,000 เป็น 5,000 ลูกแก้วจาก 300 เพิ่มเป็น 400 อะไรแบบนี้ครับผมก็เพิ่มให้นิดๆหน่อยๆนะครับผมประมาณนั้น แต่หลักๆก็คือมันอวดว่าเอ้ยคุณเคลียร์ complete ทุกด่านของตัว All Out จบนะ อะไรประมาณนี้ ถ้าเกิดสำหรับ 3S นะครับก็คือไม่ complete ทั้งหมด อย่างเช่น ด่านที่ 6 ที่ 7 อาจจะไม่ complete นะครับผมอะไรแบบนี้ แต่ก็ยังได้คะแนนถึงอยู่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณสามารถทำ complete ได้ทุกด่านอะไรเงี้ยหรือแบบว่าอย่างเช่น ผมไม่รู้นะว่าต้องทุกด่านไหมแต่ผมคิดว่าน่าจะต้อง complete ทุกด่านนะครับผมเพื่อได้คะแนนครบแล้วก็ได้ US ไปนะครับผมแต่คิดว่าถ้า complete ครบยังไงก็ได้ US แน่นอนนะครับผมแล้วก็สำหรับคะแนนเคลียร์ปกตินะครับผมมีตั๋วสุ่มเดดละ4ใบ มีตัวของสร้างอุปกรณ์นินจานะครับสร้างได้เลยนะครับผมแจกให้ทันทีในตรงนี้ โดยที่คุณไม่ต้องไปรอแลกจากตรงนี้อีกแล้วนะครับผมก็คือมันเอาออกไปแล้วนะครับสำหรับตัวของสร้างอุปกรณ์นินจาที่อยู่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็เอามายัดตรงนี้แทน ซึ่งผมคิดว่าอุปกรณ์นินจา 7 ดาวเดดละนี่อย่าบอกนะว่าได้ตอนจบอีเวนต์อะ <laughs> ไม่รู้แต่ของ 6 ดาวได้ตรงนี้นะครับ มี 2 ชิ้นให้ตองตัว stage 6 กับ 7 นะ การ์ดแจกฟรีตรงนี้นะครับผม แล้วก็ที่มันน่าเจ็บปวดก็คือเดดระมี tag ประจำตัวครับ แต่นางาโตะไม่มี โมโมชิกิมี tag Round Up เดดระมี tag All Out ครับ แต่นางาโตะเป็นตัวเดียวที่ไม่มี tag อะไรเลย <laughs> น่าสงสารนะครับผม ที่นี่คือคำถามคืออุปกรณ์นินจา 7 ดาวเดดระมันไปอยู่ที่ไหน อย่าบอกนะว่าอยู่ในตัวของกาชา อันนี้กุญแจเหรียญ memory กุญแจเหรียญ memory ตัวของ Exchange มันก็เป็นตัวของอุปกรณ์นินจา 6 ดาวด้วยนะครับผมเนี่ยนะครับเป็นของแจกฟรีของสุ่ม ถ้าเกิดใครได้อุปกรณ์นินจา 6 ดาวชิ้นที่ 3 เนี่ยก็ต้องมาซื้อในนี้เอา เพราะงั้นก็คือผมเดานะว่าอุปกรณ์ 7 ดาวประจำตัวเดอิดระน่าจะได้จากการจบอีเวนต์ในวันสุดท้ายตอนที่มันรีคะแนนแล้วนะครับผมคิดว่านะสำหรับคนที่ได้ rank US ถึงจะได้นะครับผมเดาล้วนๆ เพราะว่าเกมแม่งก็ไม่ได้บอกเลยเลย นะครับผมหรือผมไม่ได้อ่านก็ไม่รู้โอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับผม โอเค ชิโนบิ item เดี๋ยวนะผมกดมาตามป้ายประกาศ อันนี้คือแพ็คของ All Out นะครับผมได้โทเค็นกับแผนที่สำหรับคนที่ต้องการของฟาร์ม อุปกรณ์นินจา649 บาท <laughs> เฮ้ย ไม่ใช่ตลกนะเว้ย กบอัพ 6 ดาวลุงชัดโด กบอัพมันติดลุง มีขายในราคา 650 บาท แพ็กประจำตัวอุปกรณ์นินจาพิเศษ ซื้อได้ 2 ชิ้นนะครับ 2 แพ็กราคา 650 บาทนะ ก็คือ2แพ็กก็คือ 1,300 เนาะ มันก็จะได้ตัวของอุปกรณ์นินจาไป 2 ชิ้น ซึ่งใส่ได้แค่เดอิดาระอันนี้อยู่แล้ว แล้วก็จำกัด 2 สล็อตก็จำกัด 2 ชิ้น ก็คือก็ตรงตามนั่นแหละนะครับผมก็คือซื้อได้ 2 ชิ้น ใส่ได้ 2 ชิ้น ทีนี้ประเด็นมันก็คือตัวของกบอัพ ulti นี่แหละ แล้วก็มีกบอัพ skill ด้วย อันนี้คือของ peak ทั้งคู่นะครับผม เพราะงั้นก็คือ ว้าว มันน่าจัดมากนะครับผม น่าจัดมากจริงๆ คือถึงเราจะไม่ได้โฟกัสเรื่องอุปกรณ์เว้ย แต่สำหรับพวกสายเติมที่เขาต้องการกบในการทำ Limit Break เวล15 ตรงนี้เขาได้แต้มต่อมากกว่าคุณนะ เพราะเขาจ่ายตังค์แล้วเขาได้กบที่มีประสิทธิภาพสูงในการอัพเลเวล เพราะงั้นเขาจะมีกบอัพ Limit Break เวล15 มากกว่าคนธรรมดานะครับผมนะ นี่คือแต้มต่อของสายเติมนะครับ เขาเริ่มกันอีกแล้วนะ แพ็กประจำตัวใหญ่เดดาระก็มีการ์ดประจำตัวนะครับผมตรงนี้นะครับผมแล้วก็มีเหรียญ memory เหมือนเดิม แพ็กรองนะครับผมราคา 2,000 บาทนะครับผมนะราคาแค่ 7 วันเท่านั้น ทุกแพ็กประจำตัวจะหมดในอีก 7 วันนะครับผมซึ่งผมก็ไม่ได้เติมสักแพ็กเลยนะครับในเดือนนี้ <laughs> สายฟรีสุดๆ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมรวมถึงตัวของสุดท้ายก็คือ ถ้าเกิดคนอยากจะถามว่าเราจะรู้ได้ไงว่ากิจกรรมมาวันไหน แล้วก็มีตัวอะไรมาบ้างในเดือนนั้น ผมแนะนำไปตั้งแต่แผ่นแรกแล้วนะครับว่าในทุกๆการอัปเดตของแรกของเดือนทุกวันที่ 1 เกมจะแจกประกาศของตัว ประจำเดือนนะครับเช่นอันนี้อัปเดตเดือนกุมภาพันธ์2024 นะครับผม Round Up เริ่มวันไหน Village Leader เริ่มวันไหน All Out เริ่มวันไหนนะครับผมมีโบนัสอะไรบ้าง และตอนนี้นะครับโบนัส 3 ตัวแรกของตัว Event All Out จะเป็นตัวละครของเดือนนั้นตามไทม์ไลน์ของตัวละครเลยโมโมชิกิเป็นตัวแรกของตัว All Out เอ้ยขอไปเอา Round Up นะครับผม นากาโตะเป็นตัวที่ 2 ก็คือเป็นตัวตีบอส และเดดาระเป็นตัวละครที่ 3 ก็คือเป็นตัว All Out นั่นเองนะครับผม เพราะฉะนั้นก็คือเราสามารถรู้ได้เลยว่า 1 ใครนะครับจะมาบ้างนะครับในเดือนนั้น แล้วก็มาตอนไหนเวลาไหนนะครับผม ก็ปีนี้เป็นปีแรกของเกมที่เกมในที่สุดก็คือมันแจ้งประกาศแล้วนะครับว่าโอเค เดือนนี้มีใครมาบ้าง แล้ว มาวันไหนอีเวนต์อะไร เป็นตัวตีบอสหรือเป็นตัวเคลียร์กิจกรรมไหน เกมแจ้งแล้วนะครับผม ทีนี้แล้วมันจะเก่งไม่เก่งอะไรยังไง เราไม่รู้ครับ เราต้องรอดูหน้างาน แต่ที่รู้ก็คือเราสามารถรู้ได้แล้วว่า เอ้ย ตัวอวยเราจะมาไหม ตัวอวยเราจะมาไม่มา แล้วคือจะมาเป็นตัวตีบอสเหรอ หรือจะเป็นตัวละคร round up หรือจะเป็นตัวละครเคลียร์กิจ กิจกรรมธรรมดา ก็ นั่นแหละครับผมมาสังเกตได้เลยนะครับ ทุกวันที่ 1 ของเดือนเกมจะประกาศให้ หรือก็คือเดี๋ยวผมจะบอกให้ทีนึงในตอนช่วงของทุกๆต้นเดือนแล้วกันนะครับผมประมาณนั้น โอเค ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยสำหรับตัวของสรุปอัปเดต patch All Out Number 33 นะครับผมเพราะฉะนั้นขอให้โชคดีกับการเคลียร์ Stage US นะครับผมระดับ4ล้าน8แสนนะครับผมนะส่วนใครที่อยากสุ่มเดดาระก็คนที่อวยสุ่มได้เลย ใครอยากได้ตัวเคลียร์กิจกรรมสุ่มได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าคุณต้องการตัวบุกบ้านเดอิดาระไม่ได้ตอบโจทย์ขนาดนั้น บุกได้บุกเก่ง แต่ถ้าเกิดโดนสวนน่ะมันเสียเปรียบนะครับผมนะเพราะงั้นก็อย่างที่ผมบอกว่ามันเป็นตัวละครที่ดีคิดในกิจกรรม นั่นหมายความว่ามันถูกทำมาเพื่อเล่นกิจกรรมเป็นหลักครับนางาโตะถูกรีคิดมาในการตีบอส เพราะงั้นมันเลยถูกทำมาเป็นตัวที่ใช้ตีบอสกับตัวกันบ้านเป็นหลักครับผม แต่ละสีแต่ละตัวมีหน้าที่ของมันนะครับผม ก็ขอให้โชคดีกับ patch ต่อไปนะครับผม ก็ประมาณนี้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า และก็ live stream ถัดไป สวัสดีครับเจอกันใหม่ข้างหน้าครับ บ๊ายบาย